สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อาลัยสุดซึ้ง หนึ่ง จักรวาล อาลัยพ่อไวพจน์ ขอบคุณที่เคยเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าไวพจน์เพชรสุพรรณ ศิลปินแห่งชาติ และนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังระดับตำนานของไทย ได้จากไปอย่างสงบ ด้วยอาการติดเชื้อในกระแสโลหิต เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่ นาทีที่ผ่านมา หลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตากสิน กรุงเทพ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล่าสุด หนึ่ง จักรวาล เสาธงยุติธรรม โพสต์อาลัย อาไวพจน์ เผยข้อความในใจว่า กราบลาคุณอาไวพจน์เพชรสุพรรณ ศิลปินแห่งชาติ กราบขอบพระคุณที่เคยเลี้ยงดู สั่งสอนผมมาตั้งแต่เด็กๆ ขอบพระคุณสำหรับคีย์บอร์ดตัวแรกที่คุณอาเคยให้ผม สมัยเราตั้งวงลูกทุ่งกัน เล่นตามงานต่างๆ และอาก็เป็นนักร้องประจำวงให้กับผมด้วย เราเพิ่งคุยกันเมื่อไม่นานนี้เอง อาบอกว่าเองอย่าลืมทำเพลงให้อาด้วยนะ อาจะมาร้องให้ คุณอาพูดเสมอว่าภูมิใจกับวันนี้ที่ผมประสบความสำเร็จอย่างที่อาและพ่อของผมเคยหวังไว้ ตอนนี้คุณอาก็คงได้พบกับคุณพ่อและคุณแม่ของผมบนสวรรค์แล้ว ขอบพระคุณสำหรับทุกอย่างครับ ผมดีใจมากที่ได้เกิดเป็นหลานของอาครับ อาร์ ไอ พี ไวพจน์เพชรสุพรรณ สุดอาลัย ศิลปินแห่งชาติ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ